เป็นธรรมดาของนักศึกษาเมื่อเรียนจบมาแล้ว แล้วอยากสมัครงานในบริษัทสักที่หนึ่ง ก็คงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะสมัครงาน และจะต้องทำอย่างไรล่ะ ที่เราจะได้รับเลือกให้เข้าไปทำงานในองค์กรที่เราต้องการ ในเมื่อสถาบันการศึกษาต่างๆ ก็มีสาขานี้กันอยู่กว่า สามสิบแปด แห่ง จึงทำให้เกิดการแข่งขันสูงขึ้น ดังนั้นเรามาดูขั้นตอนการเตรียมตัวสมัครงานกันเลยดีกว่า อย่างแรก ชื่ออีเมลนั้นก็เป็นสิ่งที่จะบ่งบอกความเป็นมืออาชีพของเรา หากเรายังคงใช้ชื่ออีเมลที่ดูเด็กๆ ก็ควรเลิกใช้ซะ และสร้างอันใหม่ให้ดูเป็นมืออาชีพขึ้นมาแทน และเราก็ต้องส่งอีเมลไปในบริษัทที่เราอยากสมัคร สิ่งที่สำคัญในการส่งอีเมล คือต้องกำหนดหัวข้อให้ชัดเจนว่าเราต้องการจะทำอะไร และสิ่งที่ต้องอยู่ในอีเมลก็มีอยู่สามอย่างก็คือ หนึ่ง เรซูเม่ เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากให้เรซูเม่ของตัวเองเป็นที่น่าสนใจ ใส่ลูกเล่นเยอะๆ สีสันที่เห็นแล้วสะดุดตา แต่จริงแล้ว เรซูเม่ที่ดีควรจะทำให้เรียบง่าย ฟอนต์เรียบๆสักสองแบบ แต่เน้นการสื่อสารข้อมูลที่ชัดเจนเข้าใจง่าย สอง Portfolio ก็ควรจะเป็นสไตล์ที่ใกล้เคียงกับบริษัท และส่งผลงานให้ตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการสมัครด้วย ที่สำคัญต้องสามารถเปิดดูได้ง่ายให้มากที่สุด ถ้าเป็นวิดีโอก็อาจจะอัปโหลดไว้ แล้วส่งลิงก์ไปอาจสะดวกมากกว่า สาม Transcript หากเป็นนักศึกษาที่จบใหม่ ก็ต้องดู Transcript ประกอบด้วย หลังจากส่งอีเมลเสร็จ หากผลงานเข้าตาบริษัท ทางบริษัทก็จะส่งผลงานให้ลองทำ และอาจจะให้แก้ไขเพื่อดูการสื่อสารระหว่างเรากับบริษัท ว่ามีความเข้าใจตรงกันหรือไม่ แล้วถ้าหากเรียนจบไม่ตรงสาย แต่อยากทำงานในด้านออกแบบ ก็สามารถสมัครได้ แต่ต้องมีผลงานไปให้บริษัทดู โดยการไปฝึกฝนทักษะและศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมมาก่อน ส่วนการสัมภาษณ์งาน อย่างแรกที่เราควรจะทำก็คือ การแนะนำตัวเอง ซึ่งการแนะนำตัวเองอาจจะบอกชื่อ อายุ เรียนจบที่ไหนมา สาขาอะไร เคยทำงานอะไรมาบ้าง แล้วถ้าเป็นนักศึกษาที่จบใหม่ ก็ให้บอกว่า ทีสิสเรานั้นทำอะไร และที่สำคัญ อย่าลืมเอาโน้ตบุ๊กไปเปิดงานด้วย เพื่อความสะดวกยิ่งขึ้น ส่วนคำถามจะไม่มีคำถามที่ตายตัว จะเปิดโอกาสให้นำเสนอความคิดซะมากกว่า เพื่อให้เราเกิดความผ่อนคลาย และดูทัศนคติของเราไปด้วยนั่นเอง ซึ่งการเตรียมเอกสาร เราก็ควรเตรียมผลงานออกเป็นสองชุด ก็เพื่อสำหรับเอาไว้ให้กรรมการเอาไว้ดูด้วย นอกจากนี้เราควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทด้วยว่า เขาทำงานเกี่ยวกับอะไร ตำแหน่งที่เราจะสมัครจะต้องรับผิดชอบด้านไหนบ้าง เพราะมันจะแสดงถึงความตั้งใจที่อยากจะมาร่วมงานกันจริงๆ สำหรับด้านบุคลิกภาพนั้น บริษัทครีเอทีฟส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ซีเรียสกับสไตล์การแต่งตัวของเราสักเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์อินดี้ เพื่อชีวิต หรือว่าคุณหนูไฮโซ แต่อย่างน้อยเราก็ต้องแต่งกายเพื่อให้เกียรติบริษัทนั้นบ้าง ส่วนพฤติกรรมในการสัมภาษณ์ กรรมการจะสังเกตดูตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า เรามีวินัยแค่ไหน มีวินัยในที่นี้หมายถึงการตรงต่อเวลา เพราะในการสัมภาษณ์เราควรจะไปก่อนเวลาสัก สามสิบ นาที เพื่อเตรียมความพร้อมในการสัมภาษณ์งาน และในระหว่างสัมภาษณ์นั้น เราก็ควรมีการ eye contact กับกรรมการ ไม่หลบสายตา หรือนั่งตาลอยออกไปนอกหน้าต่าง เพราะมันอาจแสดงถึงความตั้งใจของคุณว่ามีมากน้อยแค่ไหน การมีมารยาทไม่ได้เป็นเพียงการสร้างเสน่ห์ให้แก่เราเพียงอย่างเดียว แต่มันจะสร้างความประทับใจและอยากที่จะร่วมงานกับเรามากยิ่งขึ้น และในบางครั้งที่สมัครงาน เราอาจจะเจอคู่แข่งที่เป็นเด็กเส้นที่ผู้ใหญ่หรืออาจารย์ฝากงานมา แต่ถ้าไม่มีผลงานหรือผลงานไม่ดีจริงๆ ก็โดนปฏิเสธมาหลายคนแล้ว ดังนั้นอย่าลืมว่าผลงานที่ดีนั้นจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความตั้งใจ ความขยัน ความพยายาม และคุณภาพของตัวเราด้วยนั่นเอง